มันยังแข็ง
ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมนะครับจะได้มาเยี่ยมชมตะพันนะครับ ในการทำลอบดักปลานะครับง่ายๆนะครับมึงนะครับขั้นตอนครับตะพันครับเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะครับนี่
เฮ็ดแนวดักปลา
เฮ็ดดักปลานะครับ ใส่วัสดุในในในท้องถิ่นเนี่ยบ่ครับเฮ็ดดักปลานี่ โอ้ส่วนประกอบมีหยังแหน่ครับนี่
มีหน้ากากพัดลมห้าง
กากพัดลมห้างท่อท่อ พี วี ซี
พอทีวีซี
นะครับแล้วก็ตะข่ายดำนะครับ ตะพันไปใส่มือหนึ่งนี่ได้จักกิโลครับเนี่ย
มาหาโล
มือละห้าโล
ห้าโลหกโลนะครับโอ้แสดงว่ามันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็สิบ่เสียนะครับว่าได้หาหกโลอีหลีบ่นะครับแต่คลิปต่อไปสิได้ลงนะครับ ว่ามันได้อีหลีบ่นะครับสำหรับรอบสิ่งนะครับ รอบดักปลา นะครับ จังได้กระถามึงนะครับ คลิปต่อไป